พาครอบครัวเที่ยวฉบับเดินทางง่ายๆใกล้กรุงเทพนิดเดียว เดินเล่นชมหมู่บ้านโบราณ ตลาดขายขนมพื้นเมือง จุดถ่ายรูปเช็คอินสวยๆ ในหมู่บ้านมังกรสวรรค์ หอชมเมือง แวะพิพิธภัณฑ์ลูกหลานมังกร ดูนิทรรศการเรื่องราวที่ใช้เทคนิคพิเศษต่างๆ เล่าเรื่อง ตั้งแต่สมัยกำเนิดโลกและมนุษย์ตามความเชื่อของจีน ก่อกำเนิดเป็นราชวงศ์ ศิลปะวัฒนธรรม และเทคโนโลยีต่างๆ สืบสานสู่คนรุ่นปัจจุบัน ก่อนกลับแวะสักการะศาลหลักเมือง เดินชมความสวยงามของศาลเจ้าแบบจีน ทางเดินใต้ต้นไม้กับรูปปั้นต่างๆ ที่นี่ อุทยานมังกรสวรรค์ สุพรรณบุรี
อย่าลืมสับตะไคร้ให้ด้วยนะครับ อุ้ย มีดบาดนิ้ว
สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ในหมู่บ้านมังกรสวรรค์ค่ะ ในอุทยานมังกรสวรรค์จังหวัดสุพรรณบุรี เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง อัปเดตของปี หกหก ค่ะ เข้ามาในหมู่บ้านเราก็จะเจอกับร้านแรกค่ะ เป็นร้านขายชาไข่มุกนะคะ กับร้านขายรองเท้าแล้วก็เสื้อผ้าค่ะ ร้านนี้เลย คราวนี้เรามาดูกัน มีร้านทรงวาดนะคะ เป็นร้านขายของแบบจีนๆค่ะ มีพวกพัดไอศครีมหมวก แล้วก็ด้านในเป็นคือเหมือนของเป็นเหมือนเครื่องรางของจีนนะคะ เป็นเครื่องใช้ของใช้มงคลต่างๆค่ะ วันนี้เป็นวันธรรมดาค่ะ ร้านเปิดไม่เยอะ แต่ถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์ร้านจะเปิดเต็มตลาดเลยนะคะ วันนี้ส่วนใหญ่ก็เป็นร้านขนมนิดหน่อย แล้วก็จะมีร้านของเล่นค่ะ
แต่มังกรไม่ได้ปิดนะลูกข้างในตัวมังกรไปดูไปยัง ไอ้ตัวมังกรน่ะดีนะลูก
อ่า แบบถ้วยอย่างนี้ น้องก็เอาแบบถ้วยอย่างนี้ครับ ของผมใส่ถั่วอย่างเดียวครับ ดูว่าจะกิน ว่าจะกินที่ไหนดีอ่ะ
อ่ะแล้วก็ อ่ะเอานี้ อืม
มันกับนมถั่วได้ไหมเอ่ย
อืม
ขายติมสองถ้วยหกสิบบาท เขามีให้ชิมด้วยค่ะ ถั่วกระจกบาง บางมาก อืม อร่อย ขายไงคะพี่
กล่องละห้าสิบบาทครับเป็นเม็ดถั่วสัดส่วนเม็ดมะม่วงหิมพานต์จะกล่องละหนึ่งร้อยครับผม
เอาถั่วกล่องหนึ่ง เม็ดมะม่วงกล่องหนึ่งค่ะ
ได้ครับผม
เหมือนขนมถั่วตัด
ปกติ ตัวตัดนั่นแหละครับแต่ตัวตัดทั่วไปมันจะหนาครับผม
ค่ะ อ๋อ ถั่ว ถั่วตัดแผ่นบาง ก็เลยเรียกว่าถั่วกระจก
ใช่ครับผม
ถั่วกระจกค่ะ อันนี้เป็นถั่วอะไรคะพี่
ตัวกระจกทำจากถั่วลิสงครับก็มี
ถั่วลิสง
ใช่แล้วก็ทำจากมะม่วงหิมพานต์ก็มี
ค่ะ
ทางด้านโน้น
ย่ามลายสวยค่ะ ข้าวเกรียบปลาทะเลก็มีนะคะ พี่เปิดขายทุกวันไหมคะ
ทุกวันครับ
เปิดขายทุกวันทำไปขายไป
ครับผม
ตอนนี้เราอยู่ที่หมู่บ้านมังกรสวรรค์ค่ะ ตรงนี้เป็นเมืองโบราณนะคะ สร้างเลียนแบบมาจากเมืองลี่เจียงที่ประเทศจีนค่ะ บรรยากาศสวยแล้วก็มีมุมถ่ายรูปเยอะแยะเลยค่ะ ส่วนด้านหน้าเนี่ยเราจะเห็นกังหันน้ำ กับหอชมวิว สี่ชั้น มีลิฟต์แต่ใช้ไม่ได้นะคะ ต้องเดินบันไดขึ้นไป ด้านหน้าหอชมวิวมีเสามังกรฟ้าตั้งอยู่คู่หนึ่งด้วยนะคะ ป้ายเขาติดว่า แกะสลักสามมิติจากเมืองฉงอู่เมืองจีนค่ะ สวยมากเลยค่ะ แต่ห้ามจับนะ ด้านหลังจะเห็นไฮไลท์ของที่นี่ค่ะ เป็นรูปปั้นมังกรตัวใหญ่เลยค่ะ แล้วก็ด้านในเนี่ยจะประกอบด้วยอีกสามที่นะคะ ก็จะมีพิพิธภัณฑ์ซึ่งอยู่ในในตัวมังกรค่ะ มีศาลหลักเมือง แล้วก็จะมีหมู่บ้านมังกรสวรรค์ที่ด้านในขายของกินแล้วก็ของเล่นค่ะ ตอนนี้เรามาอยู่ด้านหน้าของพิพิธภัณฑ์ลูกหลานมังกรแล้วค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างใน ด้านในมีนิทรรศการนะคะ มีไกด์นำชม แล้วก็ค่าเข้าชมคนละ เก้าสิบเก้า บาท เด็ก ห้า ขวบฟรี ค่าเวลาเข้าชมประมาณ หนึ่งชั่วโมงค่ะ ไปดูกัน ที่นี่ปิดวันจันทร์กับวันอังคารด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บัตรที่เคาน์เตอร์ด้านนี้นะคะ
ได้บัตรเข้าชมมาแล้วค่ะ วันนี้น้องวิวได้เข้าฟรีค่ะ ที่นี่ก่อนเข้าไปเขาจะแจก ถุงคลุมรองเท้าด้วยนะคะ
อันนี้สำหรับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อปางค่ะ เป็นพนักงานนำชม ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่พิพิธภัณฑ์ลูกหลานพันมังกรค่ะ ก่อนเข้าชมด้านในขออธิบายเกี่ยวกับระบบให้ทราบก่อนนะคะ เนื่องจากระบบด้านในเป็นแบบกึ่งอัตโนมัติ ควบคุมการเปิดประตูโดยพนักงานนำชม เมื่อประตูเปิดออกแล้วจะเปิดค้างเพียงหนึ่งนาที ให้เข้าสู่ด้านในให้ทันภายในเวลาประตูปิดด้วยนะคะ การเข้าชมด้านในสามารถถ่ายรูปถ่ายวิดีโอได้ทุกห้องการจัดแสดงค่ะ
หานกู่ จึงยืดตัวยืนค้ำฟ้าจากดินให้ฟ้าสูงขึ้นสูงขึ้น นานถึงหนึ่งหมื่นแปดพันปี แล้วเสกให้เป็นมนุษย์ชายหญิง อยู่กินสืบลูกสืบหลานต่อมา บิดาแห่งสมุนไพร เที่ยวชิมใบหน่อรากเหง้า จนรู้ฤทธิ์สำแดงของพืชแต่ละชนิด ยุคที่ค่าคร่อมตั้งแต่สมัยอยุธยาตอนปลายธนบุรี ถึงแผ่นดินรัชกาลที่หก กรุงรัตนโกสินทร์ เป็นยุคเฟื่องฟูของงิ้ว ซึ่งเริ่มก่อรูปตั้งแต่ราชวงศ์ถัง
ตอนนี้เราอยู่ในพิพิธภัณฑ์ลูกหลานมังกรค่ะ ด้านในเนี่ยเขาจะจัดแสดงความเป็นมาของตั้งแต่การสร้างโลกตามความเชื่อของจีน แล้วก็ราชวงศ์ต่างๆ การเปลี่ยนการเปลี่ยนผ่านประวัติขนมวัฒนธรรม แล้วก็เครื่องมือเครื่องใช้ พวกเครื่องลายครามก็มี ส่วนห้องนี้เนี่ยเป็นห้องสุดท้ายค่ะ จะจัดแสดงเกี่ยวกับ ชาวไทยเชื้อสายจีน มีจัดแสดงมังกร สิงโต แล้วก็ชื่อแซ่ต่างๆ ในประเทศไทยค่ะ เหมือนในเยาวราชค่ะ ออกมาจากพิพิธภัณฑ์แล้วนะคะ ด้านหน้ามีร้านขายของที่ระลึกด้วยค่ะ พวกเสื้อยืดลายจีนต่างๆค่ะ แล้วก็เข้าไปดูด้านในจะมีเป็นรูปปั้นเทพเจ้าต่างๆด้วยนะคะ เราไปดูกันค่ะไป ตรงนี้จะเป็นรูปปั้นมงคลต่างๆค่ะ เอาไว้ตั้งที่บ้านเสริมฮวงจุ้ยได้ด้วยค่ะ ตอนนี้เราออกมาอยู่ด้านหน้านะคะ เป็นบริเวณของศาลเจ้าพ่อหลักเมืองสุพรรณบุรีค่ะ สังเกตด้านในจะเป็นสถาปัตยกรรมแบบจีนหมดเลยค่ะ แล้วก็จะมีรูปปั้นต่างๆด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในกันค่ะ ว่าสวยงามแค่ไหนค่ะ บริเวณรอบๆศาลเจ้าพ่อหลักเมืองมีการจัดแต่งสวนไว้สวยงามด้วยนะคะ สามารถเดินเล่นได้ค่ะร่มรื่นทีเดียวไปกันค่ะ ตอนนี้เราอยู่ด้านหน้าศาลเจ้าพ่อหลักเมืองสุพรรณบุรีค่ะ มองเข้าไปด้านในเราจะเห็นเสามังกรต้นใหญ่นะคะทำสีสันสวยงามมากเลยค่ะ แล้วก็ด้านในเข้าไปอีกจะมีโซนที่เราสามารถซื้อข้าวสารทำบุญกับศาลเจ้าได้ค่ะ เข้าไปดูกันค่ะ เที่ยงแล้วค่ะ ไปทานข้าวกัน เรากลับมาทานข้าวในหมู่บ้านมังกรสวรรค์ค่ะ ไป มื้อเที่ยงวันนี้เราฝากท้องกันที่ร้านเฮียเกียรติค่ะก๋วยจั๊บเก้าห้องค่ะ ในหมู่บ้านค่ะ
เอาก๋วยเตี๋ยวปลา ก๋วยเตี๋ยว ลูกชิ้นปลาน้ำใสครับ
เส้นเล็กหรือบะหมี่ครับ
เออเส้นเล็กครับ
ใส่ผักถั่วงอกได้โหเยี่ยมเลย
ก๋วยจั๊บน้ำข้นของที่นี่ค่ะ เสิร์ฟไวมากและน่าทานมากเลยค่ะ ก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กลูกชิ้นปลาน้ำใสค่ะกับเกี๊ยวทอดกรอบๆของน้องบิวค่ะ ถ้วยนี้เป็นราดหน้าหมี่กรอบค่ะจานเด็ดของร้านนี้เลยค่ะ เกาเหลาเย็นตาโฟค่ะ ที่นี่ใส่ลูกชิ้นปลาให้ด้วยนะคะ เดินมาเหนื่อยๆมีโรงนวดให้บริการด้วยนะคะ ราคาดูแล้วก็ใกล้เคียงกับด้านนอกค่ะ นวดตัว เก้าสิบ นาทีอยู่ที่ สามร้อย บาทค่ะ น่าสนใจทีเดียว เที่ยวเสร็จแล้วกินอิ่มแล้วกลับกันแล้วค่ะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย